นะครับวันนี้จะ เอ่อ ป๋าณัฐลุงณัฐจะพามาทำ เอ่อผัดเผ็ดปลาดุกนะครับเนาะ เนี่ยปลาดุกอันนี้เลี้ยงเองนะครับเนี่ย เนี่ยเลี้ยงเอง เนี่ยช่วงนี้มีไข่มีไข่ด้วยเลี้ยงเองอยู่ในบ่อที่บ้านนะครับเนาะ อ่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปทำ ไม่เลี้ยง
นะครับ
ตามสระน้ำด้วยเนี่ยสระน้ำ
อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ
ดักแมงดาได้
สระน้ำเป็นบึงใหญ่อยู่ ไอ หน้ารีสอร์ทนะครับรีสอร์ทนะรีสอร์ทเพื่อนผมแหละนะ อ่าแล้วก็มีเอ่อ
คุกคุก
มีแม่บ้านมา
ช่วยผู้ช่วย
มาช่วยอยู่คนหนึ่ง
มีผู้ช่วยหยิบของ
เอ่อแล้วก็เนี่ยเพื่อนผมอยู่หัวหยองๆไงนะเออ
นี่
แล้วก็ตอนนี้นะครับ คือ นี่นี่เตากำลังร้อนแล้วนี่เราเตาธรรมชาติเลยนะครับเนาะ
อังโลอังโล
เออเตาอังโล่เลยเออเนี่ย ทีนี้มีอะไรบ้างเครื่องปรุงนะครับลุงณัฐจะพามาดูอันนี้ปลาดุกอันนี้เลี้ยงเองเลยนะเลี้ยงเองกับมือเลยนะครับเนาะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็ พริกไทยอ่อนนะพริกไทยอ่อน ใบโหระพานะครับเนี่ยใบโหระพานะครับ
เห็ดไปได้เห็ดไปถ่ายด้วย
ใบมะกรูด นะครับ พริกสดนะครับพริกสดหั่นเฉียงๆแล้วก็ กระชายขาวนี่ขาดไม่ได้นะครับ
เออ
แล้วแล้วก็จะมี น้ำพริกนะครับ น้ำพริก
แกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ด โอเค นะ
เดี๋ยวจะถ่ายเห็ด
เครื่องปรุงเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็ดนะ อย่าลืมเห็ดเห็ดก่อนจะถ่ายเห็ด
ต่อไปนะครับ เอาเร็ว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 
อะไร
มาถ่ายกัน ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
การทำเดี๋ยวจะเป็นคนเอาลงกระทะให้
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออมามาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
มา
ไม่เป็นไรแม่บ้านนี่
มาเดี๋ยวจะเอาใส่ให้อาจารย์เป็นคนถ่ายเลย
ไม่คุณน่ะไปถ่ายเออนั่นแหละ คุณถ่ายคุณถ่ายนี่ตรงนี้นะนะ
นายโอเคครับ
เดี๋ยวมันตัดต่อได้ไม่เป็นไรตัดต่อได้โอเค
อ่าอาจารย์ใส่พริกแกง
อ่าใส่พริกแกงลงไปนะครับ
ใส่ไปอีกน้อยไฟปลาเยอะ
โอ้เป็นแบบว่าไปทำให้มันมีเจ็บแบบ
ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับนะ อ่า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 
กะปิน้อยนะ ไฟแรง
โอ้ไฟแรงไฟแรงอันนี้ไฟ
ไปเรียกให้
เตาถ่านธรรมชาติเลยนะครับนะ
ผมคือมันได้สาม
อ่าผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะ โอ้โหมันมันเริ่มจะไหม้แล้วเนี่ยแกงโอ้โห
อาจารย์อาจารย์เอาไหมเอาพริกแกงนู้นใส่อีกแล้วใส่กะปิไปนิดนึงไหม
เฮ้ย เอ่อ
ไหนก็เปีย
อยู่นี่
ประกันเอาไว้
เอามาเร็ว โอ้ ไฟแรงเกิน
เออ
โอ้
อ่ะกะปิ นิดนึง ใส่กะปิ
โอ้กะปิอะไร มันเป็นงี้วะ
กะปิมันอยู่ในถุง ใส่ไปเถอะ ก้อนนั้นอะ
แล้วก็
ใส่อะไรนิดเดียวใส่ไปเยอะๆเออกะปิเออนั่นแหละ
โอ้มันจะเค็ม
พริกแกงใส่อีกไหม
พอแล้วพอแล้ว นี่ครับพอดีไฟมันแรงไปหน่อยนะครับเนี่ยโอ้โห เออใส่กะปิใส่กะปิไม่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 เราทำอย่างนี้แหละเราทำสดสดนี่แหละอย่างนี้แหละ
เอาใหม่ไหม
เราทำกินเองไม่เป็นไร นะ
ป้า
โอ้มันแห้งหมดแล้ว เอาเอาปลามาใส่ เออตอนนี้เอาปลามาใส่นะครับ
เดี๋ยวก่อนเอาน้ำมันออกก่อนนะ
โอเคโอเค เออน้ำออกก่อนน้ำออกน้ำออกก่อน เออมาเออ
เอา
มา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  ปลาดุกใส่แล้วครับปลาดุกใส่แล้วครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับเนาะ
เยอะไปไหม
อืม
ฮะ
อืม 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 อ่ะถ่ายต่อถ่ายต่อ พอผัดพริกแกงให้หอมแล้วนะครับนะ แล้วก็เอาปลาดุกลงมา ผัดเข้าไป นะครับ เครื่องปรุงยังไม่ต้องใส่นะ อ่าให้ปลาดุกมัน สุกก่อนนะ ปลาดุกสุกก่อนนะครับ ปลาดุกสดนะครับเนี่ยปลาดุกสดสดเลย เลี้ยงเองกับมือ อ่า มีเตาธรรมชาติ
จองกอเงือบเด้อแบบว่า
อ่า ผัดกับพริกแกงหอมๆนะครับนะ อ่า อ่า อ่าเริ่มเหลืองเริ่มเริ่มจะสุกแล้วปลาดุกนะครับนะ อ่าอ่า อ่าให้ดูหน้าปูนัดนี่นะเออโอเค
ดูแล้วใส่ไปแล้ว
โอเคเอามาลงตัวนี้เออนี่ นะตัวนี้ มีเตาถ่านนะครับเตาธรรมชาติมันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่มันหอมอร่อยนะครับนะ อืม
เราเรา
เออ
เรา
ผัดปลาดุกไปเรื่อยๆนะครับ อืม อืม
ไปเลี้ยงสิบห้าล้านเลย
อ่า
เออเอาต้องก่อน
เริ่มได้แล้ว
สองล้านเอาไว้
ใส่
อ่าทีนี้เอาน้ำมาใส่นิดนึงนะครับเพราะมันแห้งเกินไปนะ
เออนี่แหละค่า ค่าค่ายาค่าอะไรต่างๆ
เติมน้ำนิดนึงเริ่มเริ่มจะแห้งนะครับนะ
ถั่ว
อืม
ถั่วมะเขือ
อ่าโอเคตอนนี้ กำลังสุกแล้วนะครับทีนี้ ผักนะครับเนี่ยเห็นไหมสดๆเลย มะเขือกรอบ นะถั่วฝักยาว เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับเนาะก็ใส่เข้าไปนะครับ จะได้สุกพร้อมกันนะครับ
กระชาย
อืม ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
กระชาย
กระชายใบมะกรูดแล้วก็ พริกนะครับพริกสด นะครับหั่นหั่นฉลับเฉียงๆเนี่ยนะครับเนาะ ตอนนี้ใส่ผักครบหมดแล้วนะครับก็ รอให้ผักสุกก่อน ก็จะใช้ได้นะครับตอนนี้ ผัก ใส่เข้าไปแล้วนะรอผักสุกนิดหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งก็จะใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้ ผัด ผักผักเอ่อผัดผัด ผักเอาไม่ใช่ <laughs> ผัดผัก
ขายของ
สุกแล้วนะครับนะ
เลย
เอ่อเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย
ตอนนี้เราก็จะตักเสิร์ฟแล้วนะครับ
หวานแน่เลย ไม่ใช่ตรงไหนละที่แต่นี่ขายของแล้ววันนี้
เออ เอามามามาแม่บ้านเอาเอามาเออเนี่ยเรา
เอาจานใหญ่ๆนี่ไหม
เออเร็วๆจานโอ้ยจานนี้แหละ
เออจานนี้
โอ้
ทีละนิดก็ได้เนาะ
ไม่
มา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 เร็ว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 
เอาใหญ่ๆนี่แหละ ชอบเยอะ
โอ
เยอะอลัง้การเลย มา
มา
อาจารย์มาใกล้ๆไม่ใช่อาจารย์ก็มาใกล้ๆอย่างนี้
เอามาวาง เออเห็นไหม นี่นะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง นี่ครับ โอ้โหนี่ โอ้โหพอแล้วพอแล้วยับเยอะ
เออ จะเอากระทะไปล้างแล้วเยอะๆนี่แหละ
อ๋อโอเคเนี่ยตักหมดเลยตักหมดเลยแม่บ้านบอกนะ
ตัวหัวป่า
โอ้โห
ใบอันนั้นใส่แล้วเหรอ อยู่ไหน <laughs> อาจารย์ไม่ดูเลย
ใบ ใบหัวละพา
อาจารย์จะถามมา
โอ้ย
อาจารย์นั่นแหละอ๋อเอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ยุบคนเดียว เห็นไหม้
โอ ยเนาะ
โทรศัพท์เขาดังเดี๋ยวก่อน
นั่นเห็นไหมล่ะ โอ้นี่นี่ทำแบบไม่มี
เขาปวดหัวแล้วโทรมา ไม่ได้ไปขายของเลย
คือแบบ ทำแบบไม่มีสคริปต์นะครับ เนาะ เออเราไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำเราทำจริง เนี่ยเห็นไหมครับไม่มีสคริปต์
ฮัลโหล
ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครทั้งสิ้นนะครับนะ
โอ้อยู่บ้านอยู่เลย <laughs> ช่วยอาจารย์ถ่าย
อืม
ยูทูบ เนี่ยผัดปลาดุกนี่ไปได้ไป
เออเนี่ยเห็นไหม เราทำกันแบบ
ไปได้ไปอย่างกี่โมงแล้วเนี่ย
สดๆเลยนะ เนี่ยโหระพาใส่นะครับนะ
โอ้
ดีละโหระพาจะได้ ไม่สุกเกินไปนะ
ช่วยอาจารย์ อย่างบอกว่าเขารู้นะเขาไม่ได้เนี่ยอย่างสักอย่าง
ไปเลยไปเลยเออ เสร็จแล้วครับ พี่น้อง อร่อยมาก
ก็ว่ากี่โมงโรงเรียน
ร้านต๊อกแต๊กนะ
เออ
ไม่ใช่คนละ